โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราถึงหมายของเราแล้วครับผม วันนี้เก่งจะพาท่านผู้ชมมาใส่ตุ้มนะครับ นี่ฮะ ตุ้มแบบนี้เลยนะครับ นี่ กำเมืองฮ้องตุ้มนะครับผมแต่ผมว่าภาษาไทย เรียกอะไรนะครับผมนี่ ไว้สำหรับใส่ปลาไหลนะครับผมนี่ฮะไปครับเดี๋ยวเก่งจะพาท่านผู้ชมไปทำการใส่นะครับผม ในห้องเหมืองครับวันนี้ลุยห้องเหมืองครับผม ด้วยการใช้เหยื่อนี่นะครับอันนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับผมผสมดินไปครับท่านผู้ชม โอเคครับเจอหมายแรกแล้ว เป็นหมายน้ำเหมืองนะครับท่านผู้ชม ให้เป็นเหยื่อเขานะครับผม เดี๋ยวเก่งจะทำ ช่องให้ เขาได้ใส่ตุ้มกันนะครับผม ทำช่องนิดนึง โอ้โหเรียบร้อยแขนเสื้อ <laughs> โอ้โห เลิกงานนะครับผมเลิกงานแล้วกลับมา โอ้ ต้องทำพื้นที่มันก่อนนะครับผม ให้มันกว้างๆนิดนึง เพื่อมันพอกับก้นตุ้มนะครับ โอ้ เจอน้องปูครับผมนี่ ปล่อยไปครับเป้าหมายของเราคือ ปลาไหลครับท่านผู้ชม โอเคครับ ไส้เดือนนี่ไอ้เก่งซับๆแล้วนะครับผม ซับๆแล้ว ผสมกับดินนะครับผม เราจะมาใส่ในตัวนี้นะฮะ ใส่ลงไปแล้วครับผมนี่ ใส่ลงไป แล้วก็ยัดลงไปตรงนี้นะครับผมนี่ครับ วางลงไปครับ วางนิดนึง นี่ครับจุ่มลงไปประมาณนี้เลย นี่ครับผม โอเค ปิดไว้ครับผม จะขออนุญาตฟันกิ่งไม้ก่อน เพื่อปกปิดครับท่านผู้ชม ปกปิดนิดนึง เพื่อเดี๋ยวมีเมื่อคืนมีไผ่มา เพื่อนมาส่องป่านะครับเพื่อนอาจจะเจอของเขานะครับผมเรียบร้อยครับหนึ่งจุดครับผมไปต่อครับ นี่อาหารครับผม มาแต่ค่ำเชียว เราจะลงมาแบบนี้เลยนะครับผม มาเยอะนะครับผมไม่เก่งลองซื้อมาใส่กันนะครับผม จำนวน5ลูกครับ เห็นไหมมันงามดีครับผม เหมือนจะมีปลาไหลครับ เพราะว่า แบบนี้ปลอดคนเอาแน่ๆปลอดคนหานะครับผม มันต้องลงมาเลยขึ้นไปเลยลูกไป เดี๋ยวเขาต้องลงมา เดี๋ยวเมื่อกี้ตุ้มปล่อยเฮ้ยเบอร์ละ ไปเลย ขึ้นไปเลย แล้วเหมืองนี่มี2เส้นนะครับเส้นที่เราใส่นี้แล้วก็อีกเส้นอยู่ฝั่งปุ้นนะครับผม อันนี้เก่งจะใส่เส้นนี้ก่อนนะครับ นี่ครับผม ปั้นๆให้เป็นลูกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป แน่ใส่ลงไป จะไปเห่าปั้นอย่างไปขี้ปั้นอย่างอ่ะ โอเคครับผม แบบนี้เลย ซอกนิดนึง ให้กลิ่นคาวมันออกครับ เพื่อล่อปลาไหลนะครับผม ปิดไว้ ก็ลงมาแล้วกับเสียนี่ปล่อยคว่ำเด้อ บังนิดนึงครับ เพื่อเดียวถ้าตอนดึกๆมา ตอนกลางคืนนะครับผมอาจจะมี คนมาส่องป่านะครับผม ลำบากนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาจอยกับเราก่อนนี่แหละครับผม จุดที่2เรียบร้อยครับ อีก3จุดครับผมไปครับ อุ้ย
อีกสักจุดที่ไหม ตรงนั้น
ตรงนี้ครับผม นะครับลงไปเลย โอ้ต้นบอลค่อนข้างจะใหญ่นะครับ โอ้ สถานที่สวยแล้วครับผม ดูฮะ โอ้ เดี๋ยวจัดการพื้นที่มันนิดนึงครับ โอ้ ต้องมีแน่ๆครับผมปลาไหล ทำม่งหรือว่าทำหลุมก็นะครับ ด้วยการ แหวก สีลากบอลนะฮะ ขานครับท่านผู้ชม ให้เก่งจะถ่ายเพื่อท่านผู้ชมได้ชมกันแบบ ทุกๆจุดเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีแค่5ตัวเนาะ เติมน้ำลงไป นี่ครับอาหาร เหยื่อของเราครับคือง่ายๆนะครับผม เอาไส้เดือนซับๆฮะแล้วก็ ผสมกับดินนะครับผมแบบนี้แล้วนะเป็นก้อนแบบนี้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็ใส่ลงไป เขย่านิดนึงครับเขย่าให้กลิ่นคาวมันออกครับผม โอเคครับผม ปลูกไว้ ทำวิธีหาวิธีพรางมันก่อนครับผม ทำพรางนิดนึง โอเคครับผมไปต่อเลยครับท่านผู้ชมเหลืออีก2หลังครับผม จุดนี้เราจะแหวกหน้าหญ้าที่มันรกๆแบบนี้ลงไปเลยนะครับผม ตรงนี้เลย โอ้โหสุดยอด ตรงนี้ค่อนข้างจะรกเลยครับ ปุ๊กนะครับผม ดูฮะ เป็นลำเหมืองนะครับผมลำเหมือง ข้างคันนานะฮะ พวกนี้หากินตั้งที่มันเป่งๆค่อนข้างจะยากครับผมเพราะว่า ไอ้ตรงไหนที่มันบ่โลกนะครับก็คือ มันง่ายต่อการหากินนะครับผม เพราะว่าไม่ใช่มีเฮาคนเดียวนะครับที่หากินแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีของเราคือ หาที่โลกๆเข้าไว้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแหวกกันครับผมแหวกก่อนแหวกธรณี เจอหมายแบบนี้ ค่อนข้างจะมั่นใจครับท่านผู้ชม พรุ่งนี้เรามาจดใจด้วยกันนะครับผมหรือว่าเรามายามกับดักด้วยกันนะฮะ โอ้มันเหมาะเหลือเกินครับ เขย่านิดนึงครับผม เพื่อกลิ่นคาวมันออกฮะ กลิ่นคาวของไส้เดือนนะครับ อุดไว้ แบบนี้เลยตั้งไว้แบบนี้แล้วครับผม ก็ให้มันย่อหมอป้อเองเด้อ ดึงไว้นิดนึง พลางมันครับผม ไปลูกไป ไปเกอร์ไปเหลืออีกลูกหนึ่งครับท่านผู้ชม ไปครับ หมายสุดท้ายครับหมายสุดท้าย เพราะว่าเก่งลองดูนะครับ ตอนนี้ลองแค่5ตัวอยู่นะครับผม5ลูกนะครับ ตุ้ม นี่ครับผม5ตัวโอ้โหลืมทำไอสถานที่มาครับผม เตอร์มีเตอร์เตอร์ แหวกครับผม โอ้ นี่ครับ เอ้าเหยื่อหายอ๋อเหยื่อเพ่ หลังสุดท้ายแล้วครับผม ตุ้มลูกสุดท้ายแล้ว ใส่กับดักใส่เหยื่อลงไป นี่ครับผม ใส่เหยื่อแล้ว วานหาฮะ อ๋อปากอยู่ตรงนี้ ทำพื้นมันเรียบๆนะครับผม นี่ ขยันนิดนึง โอเคครับผม เขย่าพอกลิ่นคาวมัน ล่อป่ามานะครับผม ไว้ นี่ โอเคครับผม ผ่อนตัวนี้ลงทำทางนิดนึง โอเคครับผมเรียบร้อยครับท่านผู้ชม หลังสุดท้าย ไปเลยครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราใส่ตุ้มของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็คือ ทางต่อไปก็คือ พรุ่งนี้เช้านะครับผมเราจะมาใจหรือว่าเราจะมา ยำกับดักของเราทั้งหมดนะฮะ มีอยู่ ทั้งหมด5ตัวนะครับผมหรือว่าตุ้ม5แกนนะครับท่านผู้ชม เราใช้เหยื่อไส้เดือนนะฮะ <laughs> เป็นนี้ปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมที่กำลังมาใส่ หลังจากที่ ตั้งลากันใส่มาเมินครับ โอ้เหนื่อยแล้วครับผมเพราะว่า ลำเหมืองนี่คือ โลกมากแล้วครับหรือว่าอุกมากเลยนะครับ และเป็นป่าบอนตัวครับคันขนาดครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเกขออนุญาตไป สรุปบนที่รถจอดนะครับผมเพราะว่าตรงนี้คันเหลือเกินครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราใส่กับดักเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ตะกี้ข้างล่างมันบอกให้สะดวกเท่าไหร่ครับ เพราะมันโลกนะครับผมเพราะเห็นหนทางมันด้วยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับเย็นนี้ไอ้เก่งขอ ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมและวันพรุ่งนี้เรามาเจอกันตรงนี้นะครับเราจะมาใจไอ้ตุ้มของเรานะครับผมที่ใส่ไว้5ตัวนะครับผมว่า จะมานก็นะครับครั้งแรกครับผมไปครับท่านผู้ชม เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชมมาครับเราไปใจกับดักของเราที่เราใส่ไว้ครับผมไปครับท่านผู้ชมไปเลย เริ่มไปครับหมายแรก ลองดูครับท่านผู้ชมหมายแรกจะเป็นอย่างไรนะครับ หมายแรกหมานไหมหมานหมานหมาน โอ้ หมายแรกดักจึกกึก บโดนครับท่านผู้ชม หมายแรกเฟลครับผม โอ้ล้างก่อน เฮ้ยทำได้ไงเนี่ย <laughs> ฟาวครับฟาวหมายแรก หมายที่สองครับ ครับลง หมายที่สองของเรา เป็นยังไง มัน เอ้า เฮ้ย ไม่โดนครับไม่โดนอีกแล้ว โอ้หมายที่สามหมายที่สาม โอ้ฝ่าไปเลยสองครับ โอ้ พอมีครับท่านผู้ชม เฮ้ย อีกหมายหนึ่งหมายที่สี่ครับ มัน โอ้เป่าโคกโลก เป่าโคกโลก <laughs> มาโดนครับผมโอ้ แย่จัง โอ้หมายมันงามนะครับแปลกมามีป่า อีกหมายหนึ่งครับท่านผู้ชม โอ้ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไปมา เก็บของ โอเคครับท่านผู้ชมเป็นว่าสุดเลยก็คือ รอบนี้ฟาวครับท่านผู้ชม มาได้ครับแต่ มันเจอครับผมเจอตัวน้อยๆฮะประมาณนิ้วก้อยนะครับผมแต่มันออกรูนี่ครับผมออกรูตรงหลังนี่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นตุ้มที่ดักเฉพาะตัวใหญ่นะครับผม <laughs> เจอสองตัวครับตัวขนาดนี้ กล้องที่5ครับไปเก่งมาได้เปิดกล้องครับผมไปเจอกล้องที่5ฮะประมาณตัวขนาดนี้ครับนิ้วก้อยไอ้เก่ง สองตัวนะครับแต่มันก็ลอดออกรูเนี่ยได้ครับผมนี่ รูมันใหญ่ครับ เป็นยังครับผม ไปแก้ตัวใหม่ครับ เราไปซ้ำใหม่เดิมครับผม ด้วยเหยื่อของเรานะฮะ จะไปฟังเบื่อกันด้วยนะครับผม การหากินของไปตาม วิถีชนบทนะครับผมก็มีได้พ่องมาได้พ่องเนาะจะไปฟังเบื่อกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไอ้เก่งขออนุญาต ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้กันนะครับผมแล้วก็จะนำไอ้ตัวนี้ไปตากแดดกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ครับ